และตรงนั้นก็จะมีการประกาศของยูเอ็นด้วยว่านโยบายของนี้มีอะไรบ้างที่ประกาศทั่วโลก ก็ตรงนั้นผมอยากให้ทางท่านได้ประสานไป รับ วันที่อยู่อาศัยโลก และจะได้ ซึ่งตอนนี้จะมีประมาณสิบประเด็น นะครับเราอยากให้ไปแถลงนโยบายเรื่อง ที่ดินนะครับที่อยู่ที่ดินที่อยู่อาศัยบรรจุในรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อแถลงก่อนแล้วก็ เป็นรูปธรรมเรื่องที่ดินสาธารณะเป็นที่อยู่อาศัยที่ต้องการ
เรื่องเดิม
เพราะว่าเราได้ทำตอนที่ท่านเป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยที่ได้เข้าไปลงนามแล้วก็
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับสดจากที่ทำการพรรคภูมิใจไทยนะครับ ขณะนี้ครับกลุ่ม เครือข่ายประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ พีมูฟ นะครับเดินทางมายื่นหนังสือถึงพรรคภูมิใจไทยนะครับเพื่อขอให้มา รับหนังสือนะครับให้ตัวของท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเดินทางไป รับข้อเรียกร้องของภาคประชาชนนะครับในวันที่หกตุลาคมนี้วันที่อยู่อาศัยโลกนะครับ รวมถึงเรื่องของหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการติดตามปัญหาที่ดินทำกินของภาคประชาชนนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ก็มีตัวของคุณภราดร ปริศนานันทกุลนะครับ ในฐานะรองหัวหน้าพรรคนะครับลงมารับหนังสือด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ให้ให้ได้เป็นรูปธรรมมากที่สุดนะครับเพราะว่าท่านก็รับปากว่าจะ นะครับแล้วก็
ดันโทษ
เอาว่าเราอยากให้ท่าน ให้พี่น้องได้ประโยชน์ในตรงนี้ด้วยนะครับ ทำการบ้านกันก่อนว่าแต่ละกระทรวงมีรายละเอียดอะไรบ้างที่ และกระทรวงว่าต้องนายกดำเนินการครบรูปธรรมก็จะเป็น ว่าเราเป็นกำลังใจให้ท่าน ทำงานเพื่อ พี่น้อง
โทษนะครับ โทษนะครับ
หกตุลาตุลาคม
วันจันทร์ที่ว่า
วันจันทร์แรกของเดือนตุลาครับ ก็คือถ้าถ้านายกมารับที่หน้า ยู เอ็น ได้มันก็จะจบทั้งฝ่าย ยู เอ็น แล้วก็ทางรัฐบาล นะครับแต่ว่าถ้านายนายกติดภารกิจเราเดี๋ยวก็ก็คุยกันว่าจะเป็นอะไรครับเพราะว่าผมต้องการเรื่องของการเดินว่าเราต้องประสานกทมและสนต่างเพื่อดูแลความปลอดภัยพี่น้องด้วยเพราะว่าปีนี้ ห้าพัน คนเป็นอย่างน้อยซึ่ง ลงทะเบียนไว้แล้วด้วยครับ
ก็เป็นการมายื่นหนังสือของกลุ่ม พีมูฟ นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวของคุณภราดรก็เดินทางออกมารับหนังสือในวันนี้นะครับ ก็มีคณะทำงานของพรรคภูมิใจไทยที่ออกมารับหนังสือด้วยนะครับ ซึ่งก็มีการพูดคุย เรื่องของนโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่จะมีการแถลงต่อรัฐสภานะครับ เพื่อเรียกร้องให้มีการนำเรื่องของที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยของภาคประชาชนนะครับ มาอยู่ใน นโยบายของรัฐบาลที่จะแถลงต่อรัฐสภาด้วยนะครับ อะไรนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่พรรคภูมิใจไทยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เคยมายื่นหนังสือครั้งแล้วครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการ อ่า แต่งตั้งอ่าเรื่องของ รัฐบาลนะครับของพรรคภูมิใจไทยนะครับ โดยตัวของคุณอนุทินเนี่ยหลังจากที่ ได้มีการนำชื่อขึ้นทูลเกล้ามีการรับสนองแล้วนะครับ ตัวของกลุ่มพีมูฟเองเนี่ยก็เดินทางมายื่นหนังสือ โดยทันทีนะครับ เพื่อขอให้รัฐบาลนั้นได้ดำเนินการถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวข้องกับที่ดินทำกินของรัฐบาลนั่นเองนะครับ
เป็นแกนนำทั้งหมดเลยค่ะ จะมีเครือข่าย
ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ต้องรอติดตามนะครับ เรื่องนโยบายของรัฐบาลรวมถึงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับที่ดินทำกินของภาคประชาชนเขานะครับ ว่าตัวรัฐบาลจะมีการ ดำเนินการหรือการแก้ไขปัญหาเรื่องของที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในช่วง ปลายสัปดาห์เนี่ยก็จะมีกำหนดการในเรื่องของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาด้วยนะครับ ทางภาคประชาชนเองเนี่ยก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการในส่วนของเรื่องของที่ดินทำกินนะครับ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอะไรเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับ ช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับ สวัสดีครับ